แผ่นบัดนี้เนาะเป็นแผ่นใหญ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวบุญก็เข้ามาหาน้องสายใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลายๆคนคงสิรู้กันดีเนาะน้องสายใหม่เพิ่นก็ ถือว่าน้องข้าวผัดก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้เนาะบ่าวบุญได้ ซื้อโต๊ะเนาะ เป็นลายแตงโมพ่อแม่พี่น้องโต๊ะหินหรือว่า ก็เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวกินน้ำนะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมีทาง ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละฝากเงินมาให้บ่าวบุญซื้อโต๊ะ หรือว่าFC น้องสายใหม่ก็ว่าได้เนาะก็เพิ่นให้บ่าวบุญซื้อมาให้น้องสายใหม่พอได้นั่งกินข้าวกินน้ำให้พี่น้อง ก็โอเคพี่น้องจังไดบ่าวบุญก็สิ เอาโต๊ะนี่ลงไปมอบให้น้องสายใหม่แล้วก็ สิเอาแอปเปิลให้น้องเพิ่นพร้อมกันเลยเนาะเพราะว่ามาตอนนั้น น้องเพิ่นอยากกินแอปเปิลพ่อแม่พี่น้อง ไปพี่น้องไปพร้อมกันโต๊ะนี่เนาะพี่น้อง เป็นลายแตงโมสีแดงอ่องต้องพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญได้ซื้อมาให้น้องสายใหม่เพิ่น เดี๋ยวบ่าวบุญ สิยกลง ก่อนเลยเนาะพี่น้อง ก็งานนี้ก็ต้องขอแฮงจากบ่าวเสียงกับบ่าวยาวเพิ่นเนาะ บ่าวเสียงบ่าวยาวมายกโต๊ะลงซอยแหน่ เอามาแล้วแม่บ่าวเสียงบ่าวยาวนี่ท่าอยู่ดิ เนาะพี่น้องเอิ้นยากแท้สองคนนี่เอิ้นมายกของหนักนี่ก็บ่มาเนาะ โอ้ ฮะ นี่มายกลงให้แน่นี่
โอ้ยเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะเลย
มื้อนี้ก็มา กับบ่าวบุญเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ของหนักพี่น้องเอ้ย
ของหนักพี่น้องเอ้ย
เพิ่นได้ของหนักก็โอ้ได้โต๊ะได้หมักแตงโม
โอ้ย
ได้แตงโมเนาะ
ใหญ่ ได้หมักแตงโมเนาะพี่น้อง
เนาะมาเสียง เลยสบายดีเนาะมาเสียง
สบายดี
เพิ่นยกผู้เดียวบ่ไหว
บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
แตงโมใหญ่มัน อ๋อ
พาบ่ได้มักแตงโมนี่นะ
เป็นบ่บุญเนี่ยเนาะเพิ่น
น้องสายไหมบ่นี่นะ
น้องสายใหม่พี่น้อง
โดยโดยโดย
เป็น
ฮะ
ของขวัญเล็กน้อยจากแม่เพิ่นเนาะ
จังไดก็ โดยมา พายกลงเนาะนะ
เลย ฮะมาเสียง
คือได้ทำเมื่อย
โอ้มันแม่นเบาๆจักดีเด้นี่พี่น้องเอ้ยบ่บุญเมื่อนี่ต้องเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบ่เสียงแล้วนี่ ไว
มาบุญมาใช่มาเสียงเลี้ยงอยู่ได้มื้อนี้
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้มีเงินได้
ขนาดเป็นนั่น เจ้าภาพยังอันนี้อยู่
เอากินหมักแตงโมดิครับ
เนาะ
เอาพามาแตงโมก็ได้นะ
เอ้ยตาย
นั่นเด้
เอาไปเสียงอยู่ขึ้นนะ
ยกขึ้นป่านนี้
ที่ นักเรียนพี่น้องเลย
หนักบ่
เป็นนักกันเด็ดเลยนี่
ประมาณ 80 โลคุณจักนี่ โอ้
ไปคุณเลย
ขอมือบ่ค่อยแข็งได้บ่เสียงนี่จักติดนี่
โอ้โห
ตารางเลยตารางเลย
เอ้ยโป่งก่อนโป่งก่อน
อ๋อตา นักดี
มันของเล่นเนาะ จริงมันแบบคือถังแก๊สไปนี่ได้บ่เนี่ย
ได้เยอะมันหนักแต่สีชามันหนักขึ้นนักกันเนาะ
เนาะ
ไปบางเที่ยงไปยกขึ้น
ได้ ถามน้องเพิ่นอยู่เอาไว้ใช้
ไปตารางอยู่แล้ว ดีสุดแล้ว
ว้าโต กิ่งเอาบ่น่ะ เอาตั้งนี่ก็ได้เนาะ หรือว่ามองนั่นบ่มองนั่นบ่
นี่เรื่องแล้วพี่น้อง
ขยับไปพูดนี่ก็ได้ แม่นมองนั่นละ
อ่ะมองนี่เนาะดีกว่า
แม่นแม่น
โอ้ยบาดนี้มาน้องมา มาว่าเด้อได้เบิ่งเอาบ่โต๊ะนี่ ฮะ เอาบ่ ใช้เห็น
ไล่เดี๋ยวเจ้าจะไปเห็นยังนี่
โอ้พี่น้องเลย
ไล่โต๊ะนี่เจ้าจะไปเห็นยัง
มาสบายดีบ่บุญแน่เนาะ
สบายดีก่อนดู โอ้ย
มียังคือตา
ตาเป็นยังนี่คือแดงแท้นี่
อย่าว่าตาเป็นผัวของยายเด้
หือ
ถือแส่เด้
บ่ ตาเป็นยังนี่
เพิ่นเล่นมาบุญนี่
โอ้
เสียงบอกเพิ่นอยู่ปักหนึ่งให้เพิ่นไปล้างอยู่เดี๋ยวตาสิบ่
บ่
ฮะเอาลงก่อนมาเดี๋ยวบ่เสียงสิเอาตัวนี้
โดย ลงก่อนเดี๋ยวอันระบาวเอาอันโต๊ะมาลงก่อนเด้อ
โอ้ยตัวนี้ก็ ไปได้นี่เนาะ ลงก่อนมานี่
ตูดมาอีกมาเชียง
นี่แบบนี้
นั่นละ
โอ้ยได้ตัวใหม่แล้วบัดนี้เนาะ มาเรียนหนังสือเด้อได้ตัวใหม่แล้วเอาหนังสือลงมานั่งอยู่พี่เด้อ
แผ่นบัดนี้เนาะเป็นแผ่น แผ่นใหญ่
ปุ๊บ
บ่
มีดมา
มัน
ค่ะ
หนักปานใดเนาะ หนักอยู่บ่
วันไหน
ปานใดเนาะ
มีอีกบ่
บ่มีแล้วมีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
เสียงเคยโจมเรื่อยอยู่นี่พี่น้อง
เคยโจมบ่
โจมเข่าแล้ว เข่าในเหล้า
มื้อนี้ก็ว่าสิเอาอยู่ได้มื้อนี้สอง
โจมเข่าในเหล้าไป เข่าจนเบิดเดี๋ยวบ่มีกินเลย
มื้อนี้ก็ว่าสิเอา
เติมน้ำมัน
ขอข้าวน้ำเมียสองสอบพี่น้องมื้อนี้เมียบ่ให้ซ้ำ ว่าสิขอไปอัน เอาเงินไปดินบุญบั้งไฟ
เห็นบุญบั้งไฟ
วันที่13พี่น้อง
โต
นี่ว่าหน่วยยาวอีก
มื้ออื่นมื้อ12เนาะ
แม่น
13พี่น้อง
โอ้ย
โอ้พี่น้อง
เมียบ่ให้ซ้ำเอาไว้กินเพิ่นน่ะ
บุญงานบุญบั้งไฟ บ้านของบ่าวบุญได้มื้อวันที่13พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เล่นหรือบ่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน
แม่นครับบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้อง อันนี้ก็อันนั่งตัวนั่งเนาะ
เนาะ
อันนี้จับ เอาไปผู้เดียวก็ได้อันนี้นะ มานักปานใด
เหลือจักลูกนี่
มีหกลูก
มีหกเนาะ
มีหกลูกว่าเสียง
มีหกลูก
เอา
อุ้มได้บ่อุ้มได้บ่นี่ อุ้มมึงดูอุ้มมึงดูฮะ
เอา
เอ้
เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเสียงโจมลูกหนึงก่อนพี่น้องเลย โอ้ยคืออยู่ตัวนี้พี่น้องเลยโบนักมันได้
บ่นักปานใดบ่
โจมพนักนี่พอแห้งแล้ว กระดูกหักนี่ลูกยังน้อยอยู่พี่น้องเลย
หักชุงมาได้เนาะ
โอ้เอาแบบนี้ได้บ่บ่ยาว บ่ยาว
โอ้ย
บ่อยากให้ว่าบุญอันนี้จักบาทบ่
เปียกเนาะ
บ่ได้เด้
โอ้ยให้ซอยแหน่เสียงว่าบุญยังบ่กลับมาอยู่นี่ เสียงแหบเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไอเป็นไอบ่เซาเลย เป็นไอแล้วเสียงแหบบ่เสียง เป็นน้ำอากาศฟ้าลมฝนตกนี่บ่หรือว่าจังใดเนาะ
เอา
เด้
อุ้มเอา
ได้บ่ยาว
อุ้มเอา
ลงมาก่อน
บ่ให้เจ้ามาอุ้มเอาก่อน ข่อยสิบ่ได้ปรุงด้วย โอ้หาแนวสำบายให้ได้นี่นะ
สามสี่ลูกเลยเนาะ
โอ้ยบ่หนักปานใดดอกว่าเสียง
ตายเด้ น้องเลย ฮะ
ป้าแดงอ่องต้องบาดนี้
สามสี่ลูกเลย ฮะบัดนี้
ได้บ่
จับแต่กล้อง
ลองเบิ่ง
ช่วยกันแน่
<laughs> สิยกได้อยู่บ่ว่าเสียงนี่ <coughs> เอ้ยเนาะ
มีแต่ว่าป่วยพี่น้องเอ้ย
ป่วยได้บ่บุญช่วงนี้จักไปหยังพี่น้อง
มีแต่ว่าเจ็บบ่เนาะแม่ ให้ยุกชำนี้ก็มีแต่ว่าป่วย
บ่บุญสุขภาพบ่ค่อยดี โอ้ย
นะบาดนี้เรียบร้อยได้จัดให้น้องเพิ่นนั่นให้บ่
มานั่งนี่
อ๋อคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
นั่งลง นั่งนี่นั่งนี่
เด้เนาะ
นั่งลง
บาดนี้ถือว่าเสร็จแล้วบัดให้พ่อบุญถามน้องเพิ่นเนาะว่าน้อง
เมื่อย
มาน้อง
ความรู้สึกของเพิ่นเนาะ
เนาะ ว่าเพิ่นมักบ่เนาะ
น้องใส่ไหม เอาไว้เห็นยังบัดนี่
เอาไว้เคียง
เอาไว้เขียน นั่งบ่ได้บ่
ได้
นั่งได้เนาะโอ้ ให้ระเบ้าได้บ่
ได้
สาดห้าผืน กับโต๊ะอันหนึ่ง
ให้ช่างอัน
ระเบ้าเสียสาดได้มาให้เจ้า
อาสาตะ
มีอาสาดมาโต๊ะมาเปลี่ยนเอาโต๊ะนี่ได้บ่
เลยได้
ได้เนาะ
มักอยู่บ่นี่มักอยู่บ่
มา
ฮะ
โอ้ย เมื่อยพี่น้อง
มักสีแดงบ่หรือว่ามักหยัง
สีแดง
มักสีแดงอ๋อ อันนี้นี่คือหยังเพิ่นเอิ้นหยังสีหยังนี่
อ่าฮ้อน
สีแดง
อันนี้เด้อันนี้เด้
อ่ะ คุยกับน้องไปเลยสับปันเด้อบ่อยากหาล้างมือก่อน
สีขาว
สีขาวนี่สีดำ
สีดำ
อืม
ทั้งสองอันเลย
ไผสองอัน
ได้เลย ลาย
หลายอันบ่
เลย
จักอันทั้งเบิดน่ะนับมึงดู
หนับบ่เป็น
นับบ่เป็น เอ้า เจ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
ยังบ่กิน อยากอยู่บ่นี่หิวอยู่บ่นี่
หิว
ฮะ
หิว ได้
โอ้โดยสบายดีโอ้เฮ็ดจังไอ้มุมเมามาแท้นี่
เออสบายดีว้าย เฮ็ดถาดแล้วนี่นะมึงเย็บถาดยังหมดแล้วซ้ำนี่
โอ้ตะ ยิบทาน
แม่นแล้ว
โอ้
ขวดถ่านมื้อเช้านี่
โด ย
ยันฝนตกห้ำ ใช่ไหม
นั่นฝนตกห้ามเนาะ
พ่อนี่บ่ได้อยู่จักเทื่อเนาะ
อ๋อพ่อเพิ่นบ่อยู่บ่ พ่อไปไสน่ะ
ตามทุ่งแล้วบ่ได้อยู่เพื่อนแต่อยู่ซ่านดอก
ไปอัน
ไปตามป่าตามดงแหละ
ตามป่าตามดงเนาะบ่ค่อยอยู่
มันค่ำไปแล้วจะเห็น
โดย
บ่ได้สู่เรือนจักเทื่อ
โดย
มายามใดก็พอแต่อันนี้แหละ ไปมาก็พอแต่อันนี้แหละ
กินแล้วบ่ข้าวไป
ยัง
ยัง กินบ่แล้วบ่าวซื้ออันซี้นแห้งกับแนวที่เจ้าอยากเจ้าว่าอยากหยังตอนนั้น
อยากกินแหง
ซี้นแห้งแล้วกับมีหยังอีก มีหมากหยังหมากหยัง
มะเกี้ยง
หมากเกี้ยงแล้วก็หยังอีก
มะกำเปิ้ล
หมากแอปเปิ้ลโอ้ บ่าวซื้อมาให้อยู่
เพิ่น
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ
เอ้าเพิ่นได้โต๊ะงามเฮ้ย
เดี๋ยวเราบ่าว เดี๋ยวเราบ่าวจะมาให้เด้อ
ไม่บ้านนี่
ขี้ดินน้องล่ะ
ขี้ดิน
นี่ แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
แม่น
กินบ่
ก็คือดอกไม้
อ่ะ
ขี้ดิน
นี่ซี้นแห้ง อันนี้
กินแห้งระวังนะแมวกินแมว
เปิ้ล
<laughs> อันนี้หมากหยัง
บักเปิ้ล
หมากเปิ้ล อ๋อแม่นบ่แกะมึงดู นี่แกะ
อันนี้บดกินห้า
หืม
อันนี้บดกินห้า
อันนี้หมากหยังนี่ตัวนี้
เปิ้ล
ฮะ
บักเกี้ยง
หมากเกี้ยง อันนี้หมากเปิ้ล
เอามาให้กู
ตัวเสียไปเพียงอันนี้นะเอ้า ตัวเสียไปเห็นอันชายแขนบ่
ยังไม่ได้ล้างเลยน้องหล่าเลยเจ้ากินเลยบ่
เอามา
ฮะ บ่เป็นยังบ่
มันคือเปียก
เอ้า
เปียกได้เลยมันถึงน้ำ
ฝนตกค่ำบ่
บ่ขี้เกียจบ่มือ เช็ดนี่อื้อ
<laughs> กินแล้วเนาะบ่ล้างก็บ่เป็นหยังครับ
ขาดวิตามิน
ขาดวิตามิน แซ่บอยู่บ่ แซ่บ ทาจนว่าอันนี้ตาของเนี่ย
ว่าแล้วอันเผ็ดเพิดแล้วจะเข้าหูเข้าตาเบิ่นล่ะ ผมบ่มัดบ่ได้แก้มันบ่ได้แก้ ใช้คันเฮา
มีเห่าบ่
มีก็บ่หลายดอกบ่คือซุมื้อหลายอันนี้บ่ซุมีนะเอ้าเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็ติดมาแต่โรงเรียนเบิดคุ้มอันนี้นะเด็กๆเด็กน้อยมีเฮามีเม่นมาเลยนี่นะ
มีเห่าบ่คนบ่นี่
อันนี้หาบ่หลายอันนี้ค่ะเปิดหาเมื่อวานบ่เห็น
เอาอันนั้นได้อันอยากคิดเฮาเลยใส่
ก็จังว่าได้กินเฮากับเหล้าบ่เห็น
แล้วก็เอาถุงยางอบไว้นี่อบไว้ อบแบบว่าให้มันร้อนนะให้มัน
บ่ผู้นี้บ่มีลายผู้นี้
ตาย ฮะคันน่ะ
เจ็บคัน
โอ้ จังนั้นมันไตออกนี่เด้นี่
ฮะ
อันเผานะ
ใจเนี่ย
ไตลงนี่แล้ว
<laughs>
อือหือ
ไปสู่อยู่เรือนพอเพิ่นมีแต่ลูกแลอยู่
โดย
ลิ้นกับเด็กน้อยนี่แหละ
โดยโดย
มักลายบ่
หึ
มักลายบ่
ไผ ไผเป็นหยัง
นี่มักลายบ่
หมากหยัง
มันเป็นหยัง
มักเปิ้ล
เปิ้ลโอ
มันลายบ่
้ หมากนี่อยากเน่าเนาะ
ก็หลายแล้วเพิ่นเอามาให้กิน
โดย
เพิ่นปลูกเมี่ยน
จะปลูก
หลายเลย
ไงคะ
ละบ่าวบ่ได้ปลูกเด้ ละบ่าวซื้อเอาอยู่ตลาด
อยู่ตลาด
อยู่ตลาดซื้อมาให้น้องสายไหม
อันนี้เลย
อันนี้ก็ซื้อเอา
ซื้ออะไรใช้
โต๊ะนี่นะ ซื้ออยู่ สวรรค์
สวรรค์
โดย
อันนี้เด้
บ่อนเดียวกันนั่นนะบ่
ก็คักเติบนะอันนี้เนาะ
โดย
ซื้อโต๊ะมาให้น้องสามัย
แบบนี้มึง
ใช่ๆอันนี้ก็ได้สั่งของก็ซื้อกัน
โดย
เตียงก็แต่งเพิ่น
เตียงเก่าเพิ่นก็เพแล้วเนาะนี่ก็มีแต่หานั่งเล่นนี่เนาะน้องหล่าเนาะ เวลานั่งกินข้าวกินหยังกะ นี่สีแดงสีแดงต้องบัดนี้นะ
สีแดงต้อง
แม่นมักบ่มักอยู่บ่
มัก
มักแฮงบ่
มักแฮง
มักแฮงเอาผ้ามาเช็ดเด้อบ่ให้มันเปื้อนเด้อ
เลย
แดงคือกันเลยบัดนี้แดงคือกันกับขอบตาเลยบัดนี้ เฮ้
แดงตาเลย
ฮะ
แดงตาเลย ก็ระบาย
ให้คือว่าอยากกินข้าว
ก็ระบายเอาก็ระบาย
ฮะ
บ่อยากกินดอกข้าวนะอยากอม
อ๋อ
อยากอมข้าว เคยอมข้าว
เคยอมอมตลอดเลยเนาะ
อมมาแต่น้อย อมข้าว แต่ยังน้อยคือกันแต่อมข้าวนี่แม่นนอนหลับ เดี๋ยวนี้บ่สุนอนดอกอมข้าวกินแล้วแล้วก็มาจกใส่ปากโคมกะลิ้น
ใจ
เบิดแล้วก็มาจกใหม่
โดยโดย
อมข้าว
เขียวไปจนเพี้ยนเนาะ
ผมผัดแล้วว่าบ่ให้อมผัดคือว่าได้เคยอมเนาะ
น้ำดินใด
อมหั่นแหละ
โดยโดยอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
กินหน่อยแท้
กินสาหร่ายอย่างขนมสบุนเอามา อิ่มนะ
สาบุญก็เข้ามาเนาะ
มาแล้วสบุญเมื่อบ่เฮิงก็สิเติมมา
อ๋อโดย
อิ่มขนมได้บุญเพิ่นแล้ว
อิ่มขนม โดยโดย
ขนมขั่วหมี่
โดยโดยก็คือมื้อนี้ก็มาก็เอาโต๊ะมาให้เพิ่นนี่แหละ เอาโต๊ะมาให้น้องเพิ่น ฝนตกแฮงอยู่เนาะทางนี้ก็เนาะ
คือว่าลิ้นคุมื้อ 2-3 มื้อตกลิ้น
บ้านกล้าแล้วบ่ทางนี้นะ
ผู้ตกก็มีผู้บ่ทันตกก็มี
อ๋อ
ผู้ตกก็ตกผู้บ่ทันตกก็ไปไถหุด ผู้ลางคนก็นำเอา
โดยโดยโดย
ส่วนหลายก็คือสิหว่านแหละเพราะว่าน้ำมันก็แพง
แม่นแม่น
น้ำมันก็
น้ำมันก็แพงเนาะ
เอาเมียนมาอีกแล้วเด้อ
เอาเก็บไว้เด้อ แมวบ่ลักกินบ่ ฮะ
<laughs>
แมวยันแมวลักกินอยู่บ่ ลักกิน <laughs> ดื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้นะดื้ออยู่บ่ อย่าดื้อเด้อ ยินบ่ ฮะ โดยดิไปสิ ยินบ่
โดยระบ่ดื้อเด้อบ่
โดยบ่แม่นโดยดื้อเด้ นี่ดื้อนะนี่นะ
สี สีแบบนี้ก็มี
ไผมีหยัง
เราบ่ได้ย้านคนนะเราไปทางใด
สีแบบนี้ก็มี
เห็นคนนำโถนำทางเราฮ้องใส่เบิด
สีแบบนี้ก็มี อ๋อ
เวียดพาลูกพา
โด
ลงมา
หลาน
ย
นั่งอยู่ลุ่ม บ่
ฮะ
เอา
บัดนี้อันของ
สร้างเป็นเนาะ
บ่เอามาใส่กันเด้อ
อันที่ว่าเฮาซื้อมาให้นี่ก็เป็น ของทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ หรือว่า FC น้องสายไหมเพิ่นว่า ก็เพิ่นให้เฮาซื้อโต๊ะมาให้ คือเอาไว้นั่งกินข้าวกินน้ำนี่แหละ
แม่น
ซื้อให้เป็นของขวัญเพิ่นว่า โดย ก็เพิ่นว่า
อนามัยนั่น
สิมาหมั่นมาหมายไว้ก่อน20 ปีเพิ่นสิมาสู่ขอเป็นลูกสะใภ้ไปบ่เป็นลูกสะใภ้เพิ่นไป
<laughs> อยู่ไกลเด้อ
อเมริกาพุ่นเด้
เออ
ไปอยู่บ่
ไป
ไปโอ
บ่คิดฮอดบ่พ่อ้เจ้า บ่คิดฮอดบ่
พอดีละ20 ปีเจ้าใหญ่เพิ่นว่าหมั่นไว้ก่อนนี่เอาโต๊ะหมั่นไว้ก่อน
เอาโต๊ะขึ้นเฮือน
เอาโต๊ะขึ้นเฮือนไว้โอ้ เลย
ไปตั้งอยู่ไสเด้เนาะเทิง
ตั้งอยู่ไส
มันก็นักนะ ถ้าฝนตกยังมีเด้
หืม
ถ้าฝนตกเด้
ฝนตกก็บ่เปียกเปียกก็เช็ดได้มันบ่ได้เป็นหยังบ่ได้หัก
ยามัน เปียกหาแพรมาเช็ดแล้วมันจังบ่เปื้อนเองมันก็แห้งเลย
แม่น บ่เช็ดบ่ให้เปื้อนซื่อๆก็พอแล้ว
อันนี้ เจ้าขี้ดินใส่บ่
หืม
เจ้าขี้ดินใส่บ่
ก็ขี้ดินเบิดแล้วอันนี้นะโต๊ะนะ เป็นขี้ดินเด้นี่นะนี่ บ่แม่นไม้เด้
เออ
เช็ดมันก็งามเลย
อันนี้สะ
ดินเบิดอันนะ
ดินเบิด
ดินเบิด
เออคนเฮ็ดกระตูดกระตีดคืออันกกไม้อันนี้เนาะ
ดินดำ
แม่นเพิ่นเฮ็ด
เฮาก็ยังคิดว่าอัน เสาว่าไม้ได้เพิ่นเฮ็ด
โดย บัดนี้ก็ก่อนอื่นก็มีแต่ให้ทางเอื้อยเนาะ
งม
ขอบบุญขอบคุณแทนน้องเพิ่นเนาะอันผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่น
เด้อ
ซื้อโต๊ะนี่เนาะก็อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
เอา อวยพรใช่ไหมยกมือขึ้น เอาขึ้นมือนี่โอ้ยมือก็งามแท้ๆนี่นะ
โดย เว้าเป็นบ่น้องล่ะ
ว่าได้ได
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือน้องไหม
เลยได้เท่านี้บ่ เฮ้ เป็นหยังเนาะก็ได้เท่านี้ก็ให้เอื้อยเพิ่นเว้านำก็ได้เนาะ
เออ ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือน้องสายไหมเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นช่วยเหลือสายไหมมาเท่าใดขอให้ไหลกลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าทวีคูณเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอพระเจ้าอวยพรสาธุ
โดย โดยโดย โดยโดยเจ้า เอื้อยก็เฮ็ดทานเนาะ
เฮ็ดถ่านขายแล้วก็ไผ่หญ้า
โอ้เฮ็ดทั้งทานไผทั้งหญ้า
เฮ็ดถ่านแล้วก็ไผ่หญ้านำ
โดย
บัดนี้ได้บ่ได้ไผ่หญ้าก็
เสร็จได้
เฮ็ดถ่าน
โดย
มันบ่ทันเปียกก็บ่เสร็จมัน
ฮะบ่ยังบ่เสร็จก็อย่า
มันเปียก
มันเปียกก่อน
มันเปื้อนแล้วก็หาแพรจุ่มน้ำมาเสร็จมาถูมัน
โดยโดยจังได๋ฮั่นบัดนี้ก็บ่าวสิกลับก่อนเด้อ
โดย
สิกลับนำบ่
ครับ
ครับ
บ่ยากอันนี้ไปนำได้เบิด
ไปเบิดเนาะไปใส่กัน
ขนาดสาวบุญมากกับอัน
บ่เป็นหยัง
ชายมา
แต่บ่าวบ่กลับหรอกมาหันหน้ามาก่อน ว่าสิกลับไปได้ ไปจ้ะจังไดก็น้ำถือก็เช็ดเด้อบ่ให้มันเก่า <laughs> เด้ออ่ะระบาวกลับกันสบายดีก่อนเด้อ
บาย
เด้อบายนะบายนะเด้อก็โอเคพี่น้องก็คือตอนนี้บ่าวบุญก็ได้เอาโต๊ะหินเนาะก็มอบให้น้องสายไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือพอเรานี่ก็บ่ได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าพอเพิ่นนี่สิไปลงไปป่าไปหาอยู่หากินเนี่ยเนาะก็คือของทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็เป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือ FC น้องสายไหมเนาะเพิ่นได้ซื้อโต๊ะให้น้องเพิ่นพอได้นั่งกินข้าวกินน้ำพ่อแม่พี่น้องก็คือเพิ่นก็เบิ่งน้องสายไหมเพิ่นเห็นเพิ่นก็เป็นตาฮักตาแพงพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ให้บ่าวบุญบ่าวหยอกว่าโต๊ะนี้ก็เป็นของมันเด้ออัน20 ปีอันแม่ย่าสิมาสู่ขอก็คือบ่าวหยอกบ่าวหัวเนาะก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นน่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีขอให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปต่อแล้วพ่อแม่พี่น้องครับไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญจะต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี